ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นปัญหาระดับประเทศและระดับโลกแล้วกระทบต่อสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อสุขภาพจะต้องให้ความสำคัญแต่ว่าในเรื่องทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขยังยังขาดแคลนอีกเยอะ หากเราจะจัดการให้มีสุขภาพดีเนี่ยสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งที่จะส่งผลให้สุขภาพเราดีด้วยนะครับ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยการดำเนินการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกแห่งรวมถึงจังหวัดระนองนะฮะจะต้องให้ความสำคัญสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องประกอบไปด้วยการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพที่ดีรวมถึง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับในการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีความสอดคล้องกับเรื่องการจัดการด้านสุขภาพและการจัดการสิ่งแวดล้อมเรามีหน่วยบริการอยู่ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปหนึ่งแห่งก็คือโรงพยาบาล อำเภอเมืองจังหวัดระนองโรงพยาบาลชุมชนสี่แห่งนะครับรพสตอีกสี่สิบหกแห่ง ทุกที่เนี่ยจะต้องใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม ในการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้เพียงแต่ดูเรื่องความสวยงามของสถานที่ความสะอาดของสถานที่เท่านั้นนะครับมันดูไปถึงประสิทธิภาพของการดูแลเรื่องลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองหรือการกำจัด ของเสียที่มันเกิดขึ้นจากการให้บริการในสิ่งแวดล้อมนโยบายเรื่องของ Green and Clean Hospital ก็เป็นหนึ่ง ที่จะช่วยแก้ไขปัญหารวมทั้ง สร้างมาตรฐานให้มั่นใจได้ว่าหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขในสังกัดเนี่ยสามารถ ทำงานได้อย่างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็เอื้อประโยชน์ต่อสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นครับ จากการดำเนินงานทุกแห่งผ่านมาตรฐานขั้นดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดในอนาคตเราก็อยากจะพัฒนาต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตทั้ง สี่สิบหก แห่งของเรารวมถึงภาคส่วนของชุมชนที่ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมร่วมกันครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บรรลุเป้าหมายครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า อำเภอ ห้า โรงพยาบาล การดำเนินการเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาล เป็นอันดับหนึ่งของเขต สิบเอ็ด เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ และติดหนึ่งในห้าของจังหวัดที่มีผลการดำเนินงานระดับดีมากครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินกิจกรรม Green and Clean Hospital มีการประชุมผู้บริหารระดับจังหวัด ผู้บริหารทุกระดับให้ความสำคัญ และก็เห็นคุณค่าของการทำงานนโยบายนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนเห็นคุณค่าอยากทำงานด้วยใจมีปัญหาในการดำเนินงาน สามารถปรึกษาผู้บริหารเพื่อแก้ไขปัญหาได้ และสิ่งสำคัญในการที่จะดำเนินการให้มีความสำเร็จก็ต้องมีการติดตาม และมีการประเมินผลการทำงานมีทั้งระดับเขต ก็คือท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ได้ให้ท่านสาธารณสุขนิเทศมาติดตามการทำงาน ในระดับจังหวัดเองท่าน แพทย์ใหญ่ก็ได้มีการติดตาม แล้วก็การดำเนินการเมื่อมีปัญหาเราก็สามารถแก้ปัญหา ขยายผลการดำเนินการจากโรงพยาบาลไปสู่ชุมชน สู่หน่วยงานสาธารณสุขระดับท้องที่ก็คือรพสต ทุกแห่งจะมีการดำเนินการเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อม ในชุมชนมีการสร้างเครือข่าย มีนวัตกรรมของทุกโรงพยาบาล เรายังร่วมมือไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อม จากกระทรวงสาธารณสุขไปสู่กระทรวงอื่น และไปสู่ภาคประชาชน
ที่เราลงไปทำนะครับ ไม่ว่าในการดำเนินงานทุกครั้งที่เราเกิดปัญหาในการไปเยี่ยมติดตาม จะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วนะเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการจากหลายฝ่ายจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจากโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปและก็มีตัวแทนของรพสตเราเอา แต่ละแห่งนะครับมาถอดบทเรียนร่วมกันว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงผ่านทำไมถึงไม่ผ่านและมาแลกเปลี่ยนกันระหว่างสองกลุ่มว่าถ้าไม่ผ่านจะแก้ปัญหายังไงให้ผ่านและก็ให้คณะกรรมการและก็พี่เลี้ยงที่เข้ามาร่วมเนี่ยกลับไปไปตั้งคณะกรรมการและก็ไปชี้แจงให้ ให้กับทุกๆคนนะครับที่เกี่ยวข้องได้มาช่วยในร่วมของแก้ของการแก้ปัญหาเราจะมีการประสานงานที่ดีขึ้นระหว่างโรงพยาบาลและชุมชนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานที่บูรณาการและก็จะก้าวหน้าและก็ก้าวไกลไปด้วยกันครับ
ตามนโยบายท่านผู้ว่าโรงพยาบาลทุกโรงสถานพยาบาลทุกโรงเนี่ยจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีของเราอยู่กันเนี่ยทั้งๆที่เราเป็นต้นแบบของ Green and Clean แต่อยู่กันแบบสลัมบอมเบย์เลยฮะ บางตึกบางอะไรของเราก็ยังเหมือนเกาหลีเหนือเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เพราะในตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ผมฮะ ผมประกาศในเฟซไม่เกินสามเดือน ต้องสวย และโรงพยาบาลระนอง และก็ทีมระนองเนี่ยต้องสวยทุกตารางนิ้ว ยั่งยืนและถาวรนะ Green and Clean นะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะการที่เรามีสิ่งแวดล้อมดีต้นไม้สีเขียวสะอาดนะฮะ ผู้คนที่ได้เข้ามารับบริการนี้ก็จะมีความสดชื่นมีความสุข อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะไม่มีเรื่องของมลพิษอาหารที่สะอาดลดเรื่องของการติดต่อเรื่องของการติดเชื้อด้วยอีกการหนึ่งก็คือในเรื่องของกรีนธรรมชาติเช่นเรื่องของ รณรงค์ส่งเสริมให้มีการปลูกผักปลอดสารพิษพวกส้วมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำได้ดีๆเนี่ยเขาก็จะได้นำไปเป็นต้นแบบในการทำที่บ้านต่อไปนะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอะไรทุกอย่างเนี่ย เราทำ Green and Clean นะฮะแต่เราต้องเป็นตัวอย่างด้วยถ้าเราสามารถสร้างจิตสำนึกให้เขารู้สึกว่าเออเขาเป็นเจ้าของนะก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและส่วนรวมนะฮะก็จะได้เป็นแบบอย่างของเขา
นับตั้งแต่ที่เรารับนโยบายมาเริ่มตั้งคณะกรรมการ โดยเราจะเอาสหวิชาชีพทุกสาขาที่เกี่ยวข้องในระบบกรีนทั้งหมดเลยนะคะ มาร่วมเป็นกรรมการ แล้วก็มีการแบ่งงานกัน มีการติดตามประเมินผล จะมีกลุ่มไลน์ Green and Clean ส่วนใหญ่เราจะนัดกัน สาม เดือนครั้งนะคะ ในการที่จะประชุมพัฒนาและมีการเดินราวหน่วยงานต่างๆ มีการประเมินข้อมงานกัน มีการสอบทานแล้วก็มาคุยกันในคณะกรรมการ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหาเจาะลึกด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะ เราก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาพูดคุยแล้วก็ทบทวนปัญหาแล้วก็แก้ไขค่ะ พี่ก็จะมีการปรับปรุงในเรื่องของ management ก็คือการบริหารจัดการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของการบริหารจัดการให้เร็วขึ้นนะคะ ในเรื่องของบุคลากรหน้างานนะคะ ต้องยอมรับว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในระบบ ทั้งหมดเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามองให้ความสำคัญเขาก็คือการลงเข้ามาเยี่ยมบ่อยๆ เราคุยกันแบบพี่ๆน้องๆถามปัญหาถามอุปสรรค ความต้องการสิ่งที่ต้องพัฒนา เพราะคนที่อยู่หน้างานจะรู้มากกว่าเราว่าอะไรที่เป็นส่วนลึกที่เขาต้องการตรงนั้น และเป็นอะไรสิ่งที่เขามีความสุขว่าเรามาดูแลเขาอะค่ะ แล้วเขารักงานด้วยความที่ด้วยนิสัยของเขาด้วยในการทำงานเขาจะรักงานของเขาด้วย เขาทุ่มเทให้กับงานตลอดเลยค่ะ เป็นอะไรก็เลยเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องทำให้งานสำเร็จมาได้อะค่ะ
ก็มีคุณหมอแล้วก็อสมมาให้ความรู้ค่ะเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ดูแลดีค่ะ
การดำเนินงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมเราดูแลครอบคลุมมีการประชาสัมพันธ์นโยบายให้กับภาคีเครือข่ายและก็องค์กรรวมทั้งรพสตนะครับให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรได้รับทราบในเรื่องของนโยบายช่วยกันจัดทำแผนในการที่จะขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งมีการแต่งตั้งคณะทำงานมาร่วมกันประกอบด้วยหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รพสต เทศบาลผู้นำท้องที่และมีหน่วยงานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะครับพร้อมทั้งภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานทางด้านสิ่งแวดล้อมจัด Big Cleaning Day นะครับรณรงค์เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ออกมาร่วมกันรณรงค์ทำความสะอาดในพื้นที่การคัดแยกขยะตั้งมาตรการทางสังคมนะครับที่จะทำให้คนในชุมชนเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนงานทางด้านสิ่งแวดล้อมมีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพื้นที่สามารถดูแลตนเองได้แล้วก็เราปลูกฝังไปถึงในกลุ่มเยาวชนเด็กเล็กๆโดยอาศัยความร่วมมือจาก ภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุน ด้านต่างๆนะครับเพื่อให้มีการดำเนินการเหล่านี้ในชุมชน